เหน่งคิดมากไปเองอ่ะ
สวัสดีครับเหน่งอีคิวมิวครับผม สบายดีครับ
ดูไหม
อันนี้ภาคอะไรอันนี้ภาคอะไร
อันนี้นี่ภาคอะไรแล้วเนี่ย
ภาคไหนภาคไหน
ในสามราศีนะครับ
โอ้ยเยอะเยอะ
วันนี้พี่เหน่งจะสอนแกะหอยแครงครับ ไม่ต้องเสียงได้
รู้สึกเป็นไงบ้างครับ มาเรียนรู้สึกเป็นไงบ้างพี่
ก็หนักใจนิดนึงนะมี
หนักหนัก
เพื่อนอย่างพวกมึงก็หนักใจนิดนึงนะ แต่กูต้องอยู่ให้ได้ว่ะ
เป็นคงเป็นวิบากกรรมนะ
พี่บังรู้สึกไงครับกับเขาพระวิหารครับ
ตอนนี้นะครับ ผมรู้สึกว่า ประเด็นนี้เป็นประเด็นใหญ่
มีพลังงานอะไรบางอย่าง คานเข้ามาใกล้ผม มันเป็นพลังงานที่สัมผัสไม่ได้
เย็ด
ตอนนี้มีผลงานอะไรฝากไหมครับผลงานครับ
อ๋อ
ก็ฝากวง
ใน
เงือรูป
อีคิวมีไว้ในหัวใจทุกคน คนถ่ายก็เป็นมือกีตาร์อีคิวมีครับผม
ไม่ค่อยตั้งใจเรียนเหรอ เอาไอ้เหี้ยแฟนขับ
เป็นเหี้ยเลยเนี่ย
โดน
เอามือดิดูหน่อย
ไม่มีอะไรหรอก
มันคืออะไรวะกูอยากรู้แล้วเนี่ย
จับกล้องจับกล้องจับเก็บภาพไว้เก็บภาพไว้
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
อะไรวะ ดูหน่อยดิมันคืออะไรเออบางไอ้สัตว์มึงลองดูหน่อย
ไม่มี
อันนี้มันคืออะไร
มันไม่มี
มันคืออะไรอ่ะ
นี่ ก็มันก็อยู่หน้านี่ตลอดอ่ะ
ไอ้สัตว์กูเฟี้ยงอ่ะเอาดิ
อ้าวกล้าเปล่า
อ้าวมึงจะไปทำดิ
รู้สึกเป็นไงบ้างช่วงนี้ได้ข่าวว่า
มันไม่มีอะไรอ่ะเน่งโทรศัพท์บังไม่มีเน็ต โทรศัพท์บังไม่มีเน็ตเข้าเลยไม่ได้หรอก
มันคืออะไรอ่ะ
เน่งเชื่อใจบังดิ
มึงขำอะไรอ่ะบอกก่อน
เอออัปเกรดรอยยนต์นี่แล้วป่ะ แล้วเป็นคนเครียดจัดนะ มันจะมีอยู่ 4-5 เส้นอยู่ณจุดนี้นะ
มาเรียนสนุกไหมครับช่วงนี้ มาเรียนสนุกไหมครับพี่
ตอบสิ
เออมาเรียนสนุกไหมครับ
ตอบสิ โคตรเบื่อพวกดาราดังแล้วยิงอ่ะ
พ่อมึงตายไอ้บัง
นี่
ไอ้เหี้ยลิลลี่ จะออกผลงานเพลงใหม่ตอนไหน
คือ
คนมันหล่อ ตบ
โอ้ดังโป๊ะ
อะไรอะไรอะไรอย่าให้ดูคนถ่ายสิ
หน้าคนถ่าย